ตอนนี้นะครับเราก็ลงรถบัสมาแล้ว แต่พี่โดบอกว่าให้ไปช้าง
ไป
เอาไอสัตว์
นี่ไงอ่ะ
ไอซุป
ตลอดอ่ะ
เหตุการณ์เหตุการณ์การลงรถบัสปลากระป๋องเป็นไงบ้างครับ
ไม่ก็ไม่เป็นไร
ไม่คือแต่กี้กูกูบอกว่าเออต้องซูมิมาเซนไง
อ่า
ซูมิมาเซแปลว่าแบบเออ ขอโทษนะครับขอเออ
ขอโทษใช่ไหมพอมึงพูด
กูก็กูนำไงกูนำเออเขาก็เปิดทางให้
เขาก็เปิด กูตอบมึงมาติดๆเขาปิดใส่หน้ากูเลยปึ๊ก
รถจักรยานหน่อยเพื่อน นี่ กูบอก
กูต้องพูดใหม่ แล้วพอเหมือนกูต้องเบิ้ลสองรอบกับมึง
มึงมึงเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไงมันคือคาถาคาถาแหวกคนเว้ยซูมิมาเซชึบ
คิด
แม่งแหวกเลยเว้ยเฮียแม่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือภาษาแบบ
บอก
universal สองคำ ซูมิมาเซอาริกาโตโกไซมัสแค่นี้เลยเว้ยมึงอยู่ได้แล้วญี่ปุ่นมึงเข้าไปสั่งอาหารมึงเข้าไปซูมิมาเซแดกเสร็จอาริกาโตโกไซมัสแค่นี้ เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับซูจะพูดภาษาญี่ปุ่นให้เราดูทางคลิปแล้ว
ได้สองคำนะ
สองคำ อันนี้เดี๋ยวเราไปโตเอ
Toei Kyoto Studio Park
Toei Kyoto Studio Park นะครับ
ตัวเอง
ตัวเองไอ้เขินอะไรเนี่ยสัตว์ แบบภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันต้องมันต้องแบบว่าถ้ามึงจะพูดให้เป็นแบบ native speaker
อ่าฮะ
มึงจะพูดชัดแบบซุมิมาเซนไม่ได้เนี่ยมันเขารู้เลยมึงชาวต่างชาติ
อ่า อ่าพูดพูดยังไงพูดยังไง
มึงต้องแบบเร็วๆหน่อยซุมิเซซุมิเซแล้วแล้วแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแต่แบบเข้าใจนะแต่ไม่รู้เรื่องนะมึงลองดู
อ่า อืม ของมึงช้าไป
อ่า
เราต้อง
<laughs> เดี๋ยวแม่งตาไม่หันมาต่อยก็ดีกันเลย
อ่าความเร็วความเร็วมันมันสำคัญ
เออ อ๋อมันมันมันคือเรื่องของความเร็ว
คือยิ่งพูดเร็วอ่ะคือเรายิ่งเทพในภาษาเว้ย
อ่างั้นสมมติสมมติกูพูดเลย
อ่า
ค่ะอันนี้อันนี้ได้ไหม
ยังช้ากว่าคนนิดนึง
อ่ะใช่ใช่
ตรงนี้แบบ
ไอ้เหี้ย
อ่า โอ้โห
กูจะรอดู
ไอไอเมื่อกี้อ่ะ มันมีสิบคำอยู่ในนั้นเว้ยแต่มึง
มึงพูดคำว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้
<laughs>
ถ้าถ้าบอกให้ ถ้าบอกให้ ถ้าเป็นภาษา ญี่ปุ่นเขาจะเรียก อืม
เออ
เออเห็นป่ะมึงต้องตัดไม้มาลายออกเลยต้อง
ไม่มีไม่ไม่อะไรไม่มีหอหีบแล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ๋อมีมีสระอืออือ
อือ อือ
สระอืออันเดียวเว้ย
อือ ไม่คือแบบถ้าถ้าแบบช้าๆมันก็คือให้ถ้าเร็วก็อืออืออือ
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้า
มึงกวนอะไรกูปะเนี่ย
<chuckles>
ไม่มันเป็น อี ใช่ไหม
เออ
ก็จะบอก อืม
เออแล้วถ้าให้
อืม
เออแล้วถ้าไม่
อืม ต่างกันใช่ไหมนิดนึง
<laughs> ไอ้ซุปมึงไอ้ซุปมึงต้องฟังตะกี้
อะไร
พี่โดพี่โดถ้าถ้าให้ถ้าให้เร็วๆอ้าวแล้วถ้าให้อ่ะ
จะจะเล่นเล่นไปเลย
ให้เร็วๆอย่างนี้
อือ
ให้เร็วๆอย่างนี้นะ
เออ เดี๋ยวว่า กลัวกลัวไปกลัวไป นี่ นี่นะครับ เกียวโต สตูดิโอพาร์ค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ
คนใหม่ คนใหม่
ก็จะมีเป็นโซน Kamen Rider
อ่ะคนนี้
นี่แต่ละคนต่างๆ
คนนี้คุกะ
คนนี้คูกะ
คาเมนไรดาร์คุกะ
อ่ะฮะ
อากิโตะ
อากิโตะ
เอ่ออันนี้ยูกิอืม
ริวคิ อ่า
แล้วอันนี้ก็รู้จักไหม
ฮิบิกิ
เออฮิบิกิ
คาบุโตะ
อันนี้ไอเฮียไม่รู้จักก็เฮียละ
อันนี้อะไรอะนะ
ตามชื่อเลย
five
อืม
Kamen Rider five อ่า
จากจากไฟ อืมคาเมนไฟ
อันนี้เดนโอจำได้ชอบ
อืมเดนโอ ไหนอะยูกินู่นนู้น
อันนี้เบลด
อ่ะอันนู้นคิบะอันนี้เบลดอันนี้รู้รู้กันอยู่
ชิบะ ชิบะ แล้วก็
เขาเป็นใครนะครับ
ใครอะ
ผู้ผู้ที่ผิดทุกอย่างบนโลกใบนี้ เอ
เดเคด ตัวนี้ตัวไหนนะ
ดับเบิล
ดับเบิล
ดับเบิลมีสองฝั่ง
อ่า แล้วนี้
โอ
แล้วอันนี้
โซเซ
โฮเซ่
ไกร
หลังๆเนี่ยกูเริ่มไม่ทันแล้ว
เอ่ออันนี้ที่สองอันนี้ไก่มุก
อันนี้ อันนี้ที่มันสับผลไม้ใช่ไหม
ที่เคย อ่าใช่สับผลไม้
อ่า
อันนี้ใช้กินตอนคริสต์มาสเหรอ
อันนี้เอ็กเซ
อันนั้นอะไร
ไก่งวง
เอ็กเซเอ็กเซที่มึงถามหาอันนี้บิว
ฮะ
best match
อ่า
บิว คำพูดตามแปลว่า best match
อันนี้
อันนี้จีโอจีโออันนี้
อันนี้คือล่าสุดยัง
เอ่อคนคนแรกของเลวะเอ่อเป็นซีโร่วัน
อือหือ
ส่วนนะไม่ได้ทุกส่วน
โอ้ ที่เขาถ่าย ถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมในบางส่วน
โอ้
ก่อนหน้านี้มีการปรับปรุงโซนนู้นก็จะเห็นใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบแนวเมืองญี่ปุ่นโบราณ
อือหือ
เนี่ยดูเขาใส่ชุดดิคอสเพลย์เนี่ยเดี๋ยวเขามีให้ถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นนินจาอะไรพวกนี้ด้วยถ่ายรูปกับนินจานะรู้สึกจะมีที่ให้เช่ายืมด้วยมั้ง
มันอยากเป็นนินจาปะ
เฮ้ย กูอ่ะ เขาเรียกว่า คุโนอิจิ ไม่ใช่นะมันนินจาหญิงปะ อยาก อยากเจอคุโนอิจิอ่ะ
เข้าไหม
อันนี้คือ
ที่ชาร์จอะ
ฮะ
ที่ชาร์จอะเคยเคยเคยเห็นใช่ไหมที่ไทยอะ
อ่า เข้าก็ได้ไหนๆแล้ว เข้าไปดูกันครับ
เขาก็คือให้ดูว่ามันแบน
อืม อ่า มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้พุ่งออกมาใช่ไหม
เนี่ย ปวดหัวนะ อะไรประมาณนี้เนี่ย
อ๋อ
มันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็น clip art
Optical Illusion
กับที่เดิม
อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวสามมิตินะครับ
ต้องอย่างนี้
อันนี้คือไอ้แท่งตะกี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
คนคนถ่ายต้องต้องเป็นคนบอกว่าเป็นมุมไหน
มันก็คือจะเป็นแง่งแง่งไหลออกมาอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
พอเรามองแบบเนี้ยมันก็จะมันก็เลยจะเป็นแบบ
อืม
illusion
อันเนี้ย
อ่า
ไม่จริงๆมุมมุมหน้าก็มองเห็นได้นะแต่ว่าถ้าเป็นมุมเนี้ยมันจะทะลุ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้ มุมนี้มุมนี้ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
ไม่ใช่ ข้างหน้าดิ
อ่าอ่าอ่าอย่างนี้
มึงไม่โปรเลยซุป
แล้วก็แล้วก็มึงอ่ะมึงมีใครอยากถ่ายไหมเดี๋ยวกูถ่ายให้ เดี๋ยวกูถ่ายให้ เนี่ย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 เขามีตัวอย่าง
นี่ทุก อ่าช่วยกันดึงช่วยกันดึง
อืมจะเป็นช่วยกันดึงเชือกไปถ่ายข้างหน้า อืม
ทำปั่นๆกันนะ
นี่อย่างนี้วะ
ทำยังไง ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นัดไป
อ่าอ่ากูถ่ายอยู่ มึงดึงเชือกดิ
ตรงไหน
เออเนี่ยแต่พี่แมวเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ปั่นเลย
กูต้องทำไงแต่ให้โดนโดนโดนหมวกก่อนกูว่าอันเนี้ย
นี่ ท่ายากท่ายาก
มันยากจริงเว้ย
<laughs> ชานิจา
ต้องทำมือไง
นี่ เอออย่างนั้นแหละอะถึง
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
แล้วอันนี้ก็ถ่ายอยู่นะเออไปเลย
ต้องถือไม้ไหม
เฮ้ยสวยสวย สวย
ไม่มึงจับจับเกี้ยวจับเกี้ยวจับเกี้ยว
มึงต้องมึงต้องตกใจมึงต้องตกใจตกใจเออ
ไม่จับเกี้ยวจับเกี้ยวจับเกี้ยว
เออ
เฮ้ยแมวแมวแมวเอาเอากระดาษมา จับจับเกี้ยวแบบจับจับจับหลับตามาจับหลับตามา ต้องถอดหน้ากาก จับหลับตามา ไม่
เอาใหม่
แมวแมวแมวอย่างนี้อย่างนี้
นี่มันอัดวิดีโอบอกให้มันกัน
<laughs> โคตรตลก มึงก็ถ่ายสิมึงถ่ายรูปกูถ่ายวิดีโอ
มันมีเงากูอะ
เออเก็บเก็บเก็บก็ถ่าย
มึงมามุมมามุมกูมามุมกูไม่มีเงาเออ
อย่างนี้ก็ได้ ไม่มึงมึงมึงถือดีๆดิมึงถือดีๆ ถือถือหัวท้ายอ่ะ
เออ
โคตรเหี้ย มีเด็กมองอยู่นะอย่าอย่าโชว์อะไรแปลกๆ ไปแคปเอาเองแล้วกันพวกมึงเนี่ย
ตืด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 
มามาลองด้วยลองด้วย
อ่ะออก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 
เหมือนปลาปักเป้าไอ้ที่ที่รอ
ลองด้วยลองด้วย
รอ
คนอะไรคนอะไรคนอะไร
ลองด้วย
ไม่น่ากลัว
โอ้ย ไอ้ควาย
ไหวไหม
รูปถ่ายถ่ายเป็นรูปให้มันหน่อย เข้าได้ไหม
ได้ไหมไหวไหม
ระวังระวังมันหักนะ
ข้างบนหน่อย ไม่มึงมึงมึงเปลี่ยนมุมอีก
เออทำหน้ากดขี้เออกดขี้กดขี้
มึงเปลี่ยนมุมอีกไปถ่ายมุมนัดอ่ะ
ไอ้แมวบอกกูอัด เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มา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 
เออถือ
อ่าพี่นัทเร็ว
ถือถือถือกล้องนี้ด้วยถือกล้องนี้ เอออย่างนี้แหละ ยกขาขึ้นอีกすみません。すみません。あの
ก็ขึ้นได้ ก่อนหน้านี้เขาไม่ขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรอย่าง
เป็นร้านน้ำชาสมัยก่อนนะครับ
เขาบอกห้ามจับ ก็คือไปไปไปนั่งอยู่ด้านหลังได้
ถ่ายรูปได้อืมอืม
ปะงั้นเราไปเล่นก็เล่นกันก่อนไอ้พวกนี้เดี๋ยว
ครีมโซดานะฮะนี่ ชิมเลยเพื่อนชิมเลย
กูโดนต้มอีกอะ
ทำไมวะ
กูเห็นรูปจ้ะกูนึกว่าจะหมุนออกเป็นตัวใช่ป่ะ
เออ
มันต้อง
กูได้กระดาษ
มันต้องคนก่อน มันถึงสองร้อยเยนไง
สองร้อยเยนอันนี้อันนี้โดนต้มเบา
เออ
เฮ้ยไปดูบ้านเอ้ยไปถ่ายตรงนี้
อันนี้ไหม
ๆいいですね
ซุปซุปอันนี้ไหม
いいですね。
ปล่อยเอาเปล่ามาแล้วยืน ยืนเนี่ยแล้ว จับเชือก จับเชือกสองฝั่ง ก็อย่างนี้ก็ได้
<laughs> ตอนนี้เรามารอคิว
บ้านผีสิง
บ้านผีสิงนะครับ
ซาดาโกะ
ข้างในเขาห้ามถ่ายแต่เดี๋ยว
อ่า
พี่โดบอกว่าน่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ยวออกมารอดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยตอนออกมาขนหัวลุกแน่ๆบอกเลย
ไอ้นัทมันเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็เออก็ไม่เห็นมีอะไรเลยดิ
อืมเฉยๆอ่ะ
อืมอืมเฉยๆใช่ไหม
นี่คนนี้ขี้แตกไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ตะกี้นี้ ตอนออกมา หัวหัวเราะกันออกมาสองคนสองคนวิ่งออกมาใช่ไหมแล้วสองสองคนด้านหลังหัวเราะกันอยู่
เออ
มีเด็กผู้มีเด็กชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะ
สรุปมันน่ากลัว
สรุปสรุปมันน่ากลัวจริงๆป่ะเนี่ย
ไม่แต่ว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะคือไอ้เครื่องเป่าลมเว้ย
เออ
แม่งน่ากลัวสองรอบ
สองรอบมึง โคตรโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยก็มาตกใจอะ
เฮ้ย แต่ที่พวกกูขำสุดอะคือก่อนก่อนเข้าไปประตูเปิดนัดนั่งสะดุ้ง
ก็มันอยู่ดีๆ
ไอ้นั้น
ไม่มันไม่มีมันไม่มีสัญญาณอะไรอยู่ดีมันก็เปิดกูก็ตกใจดิ
แม่ง
นั่นแหละครับ นั่นพี่สิงห์
ถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยก็ได้
Agent agent ฮะ agent แมวพร้อมปฏิบัติการ
เพราะ มาผีสิงก็มาแล้ว อันนี้ก็ต้องทำให้ได้
อันนี้มีคำถามอยู่คำถามคืออะไรแนะนำให้ทำแนะนำให้ทำคนละครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเอ่อประเมินค่าความเขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีค่าค่าของแต่ละคนอ่ะ
อ่า อันนี้คือแบบทดสอบบุคลิกภาพ
ประมาณนั้น
นี่แฟนพันธุ์แท้ในเรื่องอีวานะฮะ
อ่าอันเนี้ย
โตเกียวสามอยู่ไหน
ใคร อ่าโตเกียวสามอยู่ไหน
กูจำได้
ที่ไหนครับ
เกียวโตครับ ไม่ใช่เหรอ แน่แน่โตเกียวไม่ใช่
ที่ถูกคือ
นางาโน่
ก็เอียแล้ว
คานากาวะอ๋อเฮียกูผิดทุกข้อเลย คำถามที่สองครับ When the electrical cable that provide อี วา with the electricity get detached, how long can it remain active? อ่า
อืม
ห้านาที
ห้านาที
นี่ถูกไหม
ถูก
เออ
อ่าถูก
มันคือมันคือว่าถอดคอร์ดแล้วอ่ะ อีวาจะอยู่ได้กี่นาที มันอยู่ได้ห้านาที กูจำได้
อยู่ได้ไม่อั้น
ต่อมา
ทะเบียนทะเบียนรถที่
มิสโตะครับ
ทะเบียนอะไรทะเบียนอะไร
ไม่จำไม่ได้ สามสามหนึ่งศูนย์โนเกีย <laughs> ต่อมา อีวาซีรีส์เนี่ย Issue Weapon Progressive Knife has what special ability?
อันไหน
อันนี้ The Blade can cutting
ถูกต้อง
ใช่ ตัดได้ถึงระดับโมเลกุล
อืม
เนี่ยก็บอกว่าหั่นผลไม้อร่อย
คำคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ
หิวแล้วเพื่อน
เป็นฮีโร่ที่อื่นที่สุด
แต่กูชอบมากเลยได้เล่นได้เล่นเล่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปมองกล้องมองกล้อง
นะแมวแมวเตรียมโอเค
โอเค เอามา
มามามาเก็บเก็บหน้ากากก่อนก็ได้
สแกนคิว
มันเห็นนะ
คิวสแกนใหม่ สแกน คิว อาร์โค้ดใหม่
เออเนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนกันอ่ะพอละเดี๋ยวที่เหลือไปจะถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมองกล้องมองกล้อง
แล้วมึงก็คือของคนอื่น
ซิงโคไนซ์สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นะเอาต่อเลย
เดี๋ยว
ไหนของมึงของมึง
อยากเห็นโดโดเอสไม่เอสไทหลอกไม่ไม่ของกูต่ำมากเชื่อกูครั้งที่แล้วกูได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
โชว์ให้เด็กมันดู
มึงได้เล่นเกมแล้วเว้ยเมื่อกี้
ให้เด็กมันดู
สแกนให้ติดก่อนไอเด็ก
ดูดูแล้วจำไว้ของจริง
ของจริงได้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็รู้ไม่พูดเยอะ
สามสิบหกไอควาย ไอควาย
นะ มีเบส จะจะแสดงผลแล้วนะ
นาขี้ได้สามสิบเอ็ดจุด นาปวดขี้ได้สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ของกูน่าจะได้ต่ำมาก
เขาคงไม่ชอบหน้าขี้ปวดขี้มึงอะ
สิบเปอร์เซ็นต์
เหรอทำไม
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่น่าใช่หรอก
หกสิบสี่เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วเอสไทหลอกจริง
เฮ้ย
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 บอกแล้วกูมีเซนส์เลย
ก็มึงได้เล่นเกมไงโน
เฮ้ย
เอาอ่ะ
อย่าแค
ทัวร์ทัวร์ทัวร์ไม่ทันละ
่ อืม ตึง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 จึง อ่ะ เข้าสู่ช่วง แมว แมวมีอะไร
พี่แมวมีอะไร
พี่แมวมีอะไร อ่ะไปไปไป
เฮ้ยมีม้า
เราอาอาจจะได้กลับไปนิดๆหน่อยๆ ตรงที่ว่า เดี๋ยวน่าจะกลับไปเยี่ยมที่บ้านเฉยๆแต่เมื่อไหร่ตอนนี้ยังการันตีไม่ได้
ใช่ในโอกาสหน้าเจอกัน
เจอกัน
บ๊ายบาย
โชคดีเพื่อน
โชคดีโชคดี
ไม่เจอนาน
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวไว้มาหาใหม่
เขาบอกว่าไป
เราต้องบอกลานักบุญแล้วแหละ
อืม อืม
ชินนาเบ้นี่คืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรนมัสการไม่ใช่
เอ่อ
มารุทาจิอ๋อ
ชายโยนาระ
คาราซึมะลายก็
ไม่เราไม่พูดซาโยนาระ
น้ำหนึ่งมึงชอบแบบนี้เหรอ
เราจะพูดว่า
เราจะไม่พูดคำว่าจากลา
อ๋อไม่ใช่กูจะนั่ง เจ อาร์
เราจะพูดว่าไว้พบกันใหม่
อ๋อ
ไม่
แล้วไม่พูดอะไรเลย
นั่งเจอาร์เนี้ยนะ ใช่ใช่
เราจะพูดว่า
ไม่หมายถึงแมป
是不是？
แมปมัน
还是是这？
เออ
ไม่ใช่กูไม่ชอบแมปเนี้ย
เออเราจะพูด พูดเร็วๆอ่า
是不是？
เออเปลี่ยนแมปเปลี่ยนแมป
是是
เป็นเป็นโหมดไอ
เปลี่ยนแมปได้ไหม
พูดว่า
เออ โหมดแมปเรียบได้ไหม เออ
เฮ้ย
กูชอบดาวเทียมกูจะได้รู้ว่า ลื่นลื่นตามากกว่า
ธรรมะแท้ไม่มีคำจากลา
เออกู
อะไรวะกูตั้งไม่เป็น
อะไร
ละชอบจริงๆ
อะไรวะ
แต่คือกู
เหี้ยเท่ว่ะซุปกูมึงถ่ายมาเหอะ
ฮะ
ของมึงเท่สู้พวกกูไม่ได้สักอันแหละ
เหรอ
พวกมึงแบบมึงยืนหน้าตรงเฉยๆไง